ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านสม็อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลปลักหนู อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 131 คน ครู และบุคลากรทางการศึกษา 17 คน บริหารงานโดย นางโสภา สายจันทร์ ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 ในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ได้พัฒนานวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา โดยดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA และการทดลองใช้นวัตกรรม สม็องโมเดล 1. บริหารจัดการสถานศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ บูรณาการการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารงานเชิงกลยุทธ์ ดำเนินการตามนโยบาย มียุทธศาสตร์การดำเนินการ มีแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมขอบข่ายงานทั้ง 4 ฝ่าย มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบให้มีความเหมาะสมกับการปฏิบัติงาน 2. การสร้างความเข้าใจที่ตรงกันถึงเป้าหมายในการจัดการศึกษา ระหว่างผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง 3. จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลายและสร้างสรรค์ จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ Active Learning เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน 4. มีการประเมินตนเอง การบริหารจัดการตรวจสอบ การประเมินผลอย่างเป็นระบบ ประเมินผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของสถานศึกษาที่ดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 5. สร้างเครือข่ายความร่วมมือภายในโรงเรียน เครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน ตลอดจนหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอก ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงจากการพัฒนางาน
ผลลัพธ์เชิงปริมาณ
1. นักเรียนโรงเรียนบ้านสม็อง ได้รับการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยใช้การจัดการเรียนการสอน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนบ้านสม็อง มีการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านสม็องทั้งหมด ได้รับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการ Active Learning คิดเป็นร้อยละ 100 ครูทุกคนเข้าร่วมกระบวนการพัฒนาในการจัดการเรียนการสอน ฝึกอบรม และพัฒนาความสามารถในการสอน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ
1. นักเรียนโรงเรียนบ้านสม็อง มีสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ 21 มีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ และการคิดเชื่อมโยงแบบบูรณาการ มีทักษะการทำงาน กระบวนการจัดการ และมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม คุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด โดยเด็กหญิงมลิวรรณแหเลาะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดการเขียนความประทับใจ ที่มีต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงกิรมีชุมเพชร ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด หนูน้อยผ้าไทย งานประจำปี และงานกิ่งกาชาดอำเภอนาทวี ประจำปี 2567 นักเรียนโรงเรียนบ้านสม็อง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิปวิดีโอสั้น ภายใต้หัวข้อ การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติได้อย่างโดดเด่น จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสงขลา 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพ โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนระหว่างครู และผู้บริหาร PLC เกิดความเชื่อมั่นในตนเอง ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงาน สื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับเขตพื้นที่ ได้เข้ารับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับรางวัลคุณภาพดีเยี่ยม การประกวดคัดเลือกผลงานปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา และรางวัลคุณภาพระดับดีมาก ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่ 3. โรงเรียนบ้านสม็อง มีนวัตกรรมบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ